เชิญตรงกลางได้เลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะคะทุกท่านเรียนเชิญได้เลยค่ะ แขกผู้มีเกียรติท่านใดยังไม่ได้ถ่ายภาพเรียนเชิญด้านข้างได้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะอาจจะกล่าวเรียนเชิญไม่ครบถ้วนนะคะ เรียนเชิญมารอด้านข้างเลยนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ต้องขอเรียนเชิญพี่ตะวันพี่หมูนะคะ เป็นช็อตต่อไปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิธรรมวันนี้เยอะเลยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซีของคุณบอยปกรณ์
ขอบพระคุณนะคะ
นะครับ
เรียนเชิญพี่ตะวันพี่หมูได้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเข้าไปถ่ายรูปนะ ในศาลานะครับ นี่คือแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณบอยปกรณ์นะเต็มสาเต็ม เต็นท์เลยนะฮะวันนี้มาร่วมฟังสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นครอบครัวตะโก้นะคะ ขออนุญาตเตรียมตัวได้เลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เรียนเชิญครอบครัวตะโก้ได้เลยค่ะ เรียนเชิญครอบครัวตะโก้ได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานสวดนะงานสวดเสร็จนะครับสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายนะครับ
ลำดับต่อไปขอขอเรียนเชิญคุณโบนะคะ เชิญ เชิญเลยครับ ถัดไปเป็นครอบครัวตะโก้นะคะ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เรียนเชิญนั่งได้เลยนะคะ เรียนเชิญพี่ๆนะคะ นั่งด้านหน้าให้เต็มก่อนได้เลยนะคะ เก้าอี้ด้านหน้ายังว่างนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะ
อ้าวฝนตกครับทุกคนวันนี้
เชิญได้เลยค่ะ ขออนุญาตเชิญนั่งได้ก่อนเลยนะคะ
ฝนยังตกปรอยๆอยู่นะครับวันนี้ อืมเครื่องบิน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครอบครัวพี่เมย์นะคะพี่โตโต้นะคะ ขออนุญาตกล้องใหญ่ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
ฝนตกฝนตก ปรอยปรอยนะฮะ
มีโทรศัพท์นะคะยังมีโทรศัพท์ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ